เมื่อวันที่ สอง และ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายทวีพงษ์วิชัยดิษฐผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติ มอบหมายให้นายเทพฤทธิ์ ฤทธิณรงค์ผู้ช่วยผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติ เป็นประธานเปิดการประชุมการเตรียมความพร้อมการเข้าอยู่อาศัยในอาคารใหม่ โครงการฟื้นฟูเมืองชุมชนดินแดงระยะที่ สอง อาคาร ดี หนึ่ง โดยมีนายสุรพลอริยะบรรโยไทย ผู้อำนวยการฝ่ายฟื้นฟูและพัฒนาเมือง พร้อมผู้ปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้อง และผู้อยู่อาศัยในโครงการเคหะชุมชนดินแดง อาคารแฟลตที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบแปด เข้าร่วมกิจกรรม ณ โรงแรมเดอะสุโกศล กรุงเทพ
วันนี้การแห่งชาติก็ได้นำผู้อยู่อาศัยในโครงการแฟลตดินแดงหนึ่งนะฮะก็คือแฟลตที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า นะครับเข้ามาให้ความรู้ความเข้าใจในการย้ายขึ้นอาคารแปลง ดี หนึ่ง ซึ่งแปลง ดี หนึ่ง นี้จะมีการก่อสร้างแล้วเสร็จในประมาณ กลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเราจะมีการรื้อย้ายชาวบ้านขึ้นตึกก็วันนี้ก็มาทำความเข้าใจนะครับในการ ขึ้นตึกนะครับนั่นเรื่องของการย้ายทะเบียนบ้านนะครับการอยู่อาศัยระเบียบการอยู่อาศัยนะครับและก็การรับเงินชดเชยกรณีผู้ที่ไม่เอาอาคารแฟลตใหม่นะครับก็วันนี้ก็ได้มีการจัดอบรมให้ความรู้นะครับแล้วก็ทำความเข้าใจกับผู้อยู่อาศัยชุมชนทั้งสามแฟลต
มันทันสมัยขึ้นอ่ะความสะดวกสบายดีขึ้น ความสะอาดสะอ้านดีขึ้น แล้วก็อุปกรณ์อะไรทุกอย่างมันปลอดภัยขึ้นมากกว่าเก่ามากกว่าเดิม เพราะของเดิมมันอายุนานมาหลายสิบปีใช่ไหมคะ มันเข้ากับชีวิตสมัยใหม่ในการใช้ชีวิตในเมือง ฝากขอบคุณค่ะ การเคหะได้สร้างสรรค์สิ่งที่ดีๆ เพื่อผู้อยู่อาศัยที่สามารถจะอยู่ได้อะค่ะ ไม่ได้แบบราคาสูงมากหรือแพงมากเกินไป
ตอนนี้ ที่เราจะได้ขึ้นตึกใหม่เนี่ยก็ดีใจนะฮะทุกคนดีใจเพราะว่าการอยู่ตึกเก่าเนี่ยมันก็เสื่อมตามสภาพการที่ได้ขึ้นตึกใหม่เนี่ยเท่ากับ เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนวิถีชีวิตของ ของการเป็นอยู่สิ่งแวดล้อมก็จะดีขึ้นนะฮะอยู่ได้อยู่ตึกใหม่ ความสะอาดความอะไรนี่ดีทุกอย่างครับสุดท้ายก็ต้องขอบคุณการเคหะที่ หาที่พักอาศัยที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นให้กับชาวชุมชนของเราครับ
การประชุมดังกล่าวจัดให้มีการบรรยายต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการเตรียมความพร้อมเข้าอยู่อาศัย โครงการฟื้นฟูเมืองชุมชนดินแดงระยะที่ สอง อาคาร ดี หนึ่ง ได้แก่ การนำเสนอความก้าวหน้าการดำเนินงานโครงการฟื้นฟูเมืองชุมชนดินแดงระยะที่ สอง การให้ความรู้เรื่องการย้ายทะเบียนบ้าน ระเบียบการอยู่อาศัย เจ็ด หมวด หลักเกณฑ์การขอรับสิทธิการเข้าอยู่อาศัยในอาคาร ดี หนึ่ง และสิทธิการเข้าอยู่อาศัยครอบครัวขยาย วิธีการขนย้ายและการขอรับเงินช่วยเหลือค่าขนย้ายการทำสัญญาอาคารใหม่ การจับสลากเลือกชั้นและเลือกห้องในอาคารใหม่ รวมถึงหน้าที่ของตัวแทนแฟลตและการเลือกตัวแทนแฟลตเพื่อเป็นผู้ประสานงานระหว่างผู้อยู่อาศัยในชุมชนกับการเคหะแห่งชาติต่อไป